มาทุกคนทุกคนเคยเป็นกันไหมครับเวลาเราติดกล้อง ติดรถยนต์เนี่ยไว้บนกระจกเนี่ย แล้วมันชอบหลุด แล้วพอเราไปแกะจนมันหลุดหมดใช่ไหม ขี้ฝุ่นหรือว่าพวกรอยนิ้วมืออะไรเงี้ยมันก็จะ ไปติดบนพวกแผ่นพลาสติกหรือติดบนกาวทุกคน นะครับแล้วพอเราไปแปะใหม่อ่ะมันก็จะไม่ติดแล้วเว้ย เนี่ยแล้วมันก็จะตกแล้วทุกคนนะครับ เพราะว่าพวกเนี่ยพวกรอยนิ้วมือหรือพวกฝุ่นอะไรเงี้ยมันก็จะไปติด ในแผ่นฟิล์มนะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกันนะเดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดกระจกก่อนนะเรา คือตอนแรกอะเขาติดตรงนี้ไง เนี่ยตอนแรกเขาช่างมาเขาติดตรงนี้ทุกคนแล้วมันเหมือนกับว่า ตรงเนี้ยมันเป็นพวกอะไรอะเป็นพวกแบบเป็นฟิล์มที่มันขรุขระขรุขระขรุขระ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ผมก็เลยย้ายมาติดตรงนี้พอย้ายปุ๊บอะ พอเกิดการแกะทุกคน แม่ง ก็ดราม่าเลยเพราะว่า ฝุ่นมันเข้าแล้วมีแบบรอยนิ้วมือแผ่นฟิล์มด้วย ทีนี้ก็นั่นแหละวิธีการแก้ก็คือว่าต้องถอดไอ้นี้ออกให้หมดแล้วก็ทำความสะอาดกระจกตรงนี้เนาะ แล้วก็ ผมซื้ออีแผ่นฟิล์มเนี่ย ที่ B2S มีขายไว้ทุกคนแผ่นละ15 บาท ซื้อมา2แผ่นเผื่อไว้นะครับ แล้วก็ มันมีกาว 3M อยู่แล้วนะถ้าแบบว่า ในกล้องอ่ะมันจะมีกาวสำรองอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเอากาวเนี้ยเอากาวสำรองแปะนะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่าแม่งจะเป็นยังไงนะทุกคนมันจะใช้ได้ไหมนะ เนี่ยประเด็นคือเราก็ต้องลอกไอ้พวกเนี้ย ให้หมดก่อนทุกคนเราก็เอานิ้วลอกไปอย่างนี้แหละ นะครับมันก็ลอกได้ลอกง่ายอยู่นะครับสำหรับกาว 3M เนาะ ประเด็นคือไอ้ตรงเนี้ย มันต้องสะอาดทุกคน เราต้อง สะอาดทั้งหมดเนาะโอเค ลอกเรียบร้อยแล้วกาวตัวนี้ค่อนข้างโอเคอยู่นะเดี๋ยวทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะ นี่ครับขั้นแรกเราก็ทำความสะอาดพื้นผิวก่อนนะทุกคน ทำความสะอาดพื้นผิวให้มันสะอาดก่อน นะครับ แล้วเราก็มาทำความสะอาด พื้นผิวของตัวกล้องครับทุกคน เราก็ติดกาว 3M ไปก่อนเลย นี่ กาว 3M ตัวนี้คือหนามากทุกคนนะ แบบมันจะเหนียวมากยี่ห้อ 3M เนี้ยนะครับ ติดเลย ปึ๊บนี่ เดี๋ยวเราค่อยลอกฟิล์ม แดงๆออกครับ เราจะยังไม่ลอกฟิล์มแดงออกตอนนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องติดกับไอ้แผ่นสูญญากาศแปะกระจกก่อนนะเพราะว่าถ้าลอกตรงเนี้ยลอกตอนเนี้ยมันก็มีโอกาสที่แบบว่าฝุ่นละอองเข้าไปติดกับกาวได้มันก็จะยึดไม่ติดเช่นเดิมครับทุกคน ผมว่าผมเปลี่ยนใจแล้วผมไม่เอาแผ่นสูญญากาศดีกว่า ผมอยากจะลองแปะ 3M เข้าไปเลยทุกคนดูว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะครับลองดูกัน นี่ครับแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เล็งดีๆครับ ปึ๊บ ตรงนี้เนาะโอเค ประมาณตรงนี้แหละนะครับ ดูว่า กาว 3M มันจะ เจ๋งแค่ไหนทุกคนนะครับติดตรงนี้เลยนะ ผมว่ามันก็ดูยึดเกาะดีอยู่นะครับทุกคนครับกาว 3M นะเดี๋ยวเราลองดูกันนะว่าสตาร์ทรถเป็นยังไงต่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็คงต้องดูกันนะว่า พอเวลา 3M เนี่ยเจอแดดร้อนๆเนี่ย มันจะเป็นยังไงครับ เนาะ นี่ครับใช้เวลาบูตสักครู่หนึ่งครับทุกคน เมื่อกี้ผมไปขยับกล้องไง นะครับมันขยับกล้องหน้าให้มันดูแบบว่าแบบ โอเคหน่อยอะ
Recording, two channels started.
เนี่ย
Channel started.
อ่ะก็เป็นอันเสร็จสิ้นทุกคนคีย์หลักๆที่ผมจะบอกก็คือว่า แค่ทำความสะอาดแป้นหลังกล้องกับทำความสะอาดกระจกให้เรียบร้อยเท่านั้นเองก็ ใช้กาว 3M ติดคือจบครับทุกคนไม่ต้องไปสรรหาพวกแผ่นฟิล์มสุญญากาศอะไรไม่ต้องครับทุกคนนะอันนี้ผมว่าน่าจะโอเคแล้วแหละนะครับสุดท้ายเดี๋ยวก็มาดูอีกทีหนึ่งกันว่าถ้าความร้อนมันสูงๆนะกาว 3M มันจะ โอเคมากแค่ไหนครับทุกคนครับแค่นี้แหละ